คร
กกอกั
บนี่ก็มาพบช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะครับ
หลานปู่ท่านจงเมตตา
นี่ก็เป็นการซ้อมรำอีกรอบนะครับ
เทวา ให้ มา บันดล
เอฟ ซี บอกว่าให้เอวอ่อนๆนะครับ มาดูเสื้อเหลืองนะครับ ว่าจะอ่อนแค่ไหน ตามโดยแม่ผู้ใหญ่แล้วก็แอดน้อง แอดแม่ผู้ใหญ่แล้วก็แอดแม่ออฟแล้วก็ แม่น้องเบนด้วย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นย่อบายอุตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
สาวนวลของแอดพียูยูนะครับ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
นะครับก็จะสวยๆนะครับ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ก็จะอ่อนกันนะครับผม
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้
เพราะผู้หญิงก็จะอ่อนนะครับ
อ
ส่วนผู้ชายก็จะแข็ง <laughs>
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนำทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
อยู่ข้างๆครับ
ไทยละเมืองไทยเฮา
<coughs> นี่สาวนวลกกอกนะครับ
ไทยละเมืองไทยเฮา
ก็จะฟ้อนอ่อนช้อยนะครับ ตามด้วยแอนแม่พี แล้วก็ อยู่ข้างหน้าก็แอดแม่น้องเบนนะครับผมแม่เบนกกอก
เจ้าเอ๋ยลัตนานอหู
ก็จะถ่ายให้หมดทุกด้านนะครับ
ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
อ้าวยวกยวก ยวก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  ยังไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับจังหวะยวกยวกก็
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจ เด้อเจ้าทุกทานมีความสุขเนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
<laughs> สวยๆกันนะครับผมนี่ก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่
ถ้าจังหวะยกยั่วก็ต้องเร็วๆหน่อยนะครับผม
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
อาดอนมาอ่านแทนแม่ทีค่ะก็อ่ะครับผมโอเคได้ผมก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับผม
ท่านเอ๋ย
แม่ผู้ใหญ่จะได้ห้าหมื่นซับแล้วเตรียมฉลอง
พนมนอละแม่นนอ บูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปก่อน
ให้บ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ
โอ้ซัดเลย <laughs>
สมพรละสมพรเฮาขอ
ครับผมจองสาวนวลแล้ว
เฮาเอ๋ย
<laughs> โอเคครับ เอส พี ยู ยู ผม ไม่ให้ใคร จองอีกแล้วครับผมก็
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำ
จะจองให้ เอส พียู ยู นะครับผม ดันๆครับสวัสดีครับคุณดอนสวัสดีครับคุณพี่นวรัตน์นะครับผ
ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ม ยกโยกพี่ดอน
รวยทำ
โอ้ผมจะโยกตลอดนะครับผม
ใจให้มีสุขล้น
เอสพี ยู ยู
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นภัย
จังหวะโยกๆนี้ต้องแรงๆหน่อยใช่เปล่าครับผม
โลกา
ถ้าจังหวะโยกๆคนเสื้อเหลืองลำสวยก็ ลำสวยนะครับของหลวงก็จะลำสวยหน่อย
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้
แม่หมอบีโป้สวัสดีนะครับขอบคุณแทนแม่ออฟด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ดอนสวัสดีครับคุณพี่สาครนะครับผม
กกตูมดงหลวงนำทาง มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ้นดี
พี่สาครระยองนะครับ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
ให้จองได้หน้าครับ <laughs> อ่าของหลวง ก็ของหลวงนะครับผม <laughs> ถ้าของไม่หลวงผมก็จะไม่จีบนะครับ <laughs>
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหล่อแต่ก่อนนอเจ้าบ่ายผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
สวยค่ะการแต่งกายชุดแม่ สวยแม่ก็หุ่นก็สวยมากครับขอบคุณแทนแม่ออฟด้วยนะครับ
สู้ขึ้นละละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋
เนี่ยครับ
ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
แม่ผู้ใหญ่คนสูงก็จะเป็นครูฝึกให้กับ สงสัยจะเป็นครูนะครับ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่ก็จะ ได้รับครูจากผมนี่แหละครับ เนี่ยครับยกยั่วก็จะ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
ทางเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว
จังหวะยกยั่วก็จะไม่แรงเท่าไหร่
สมใจเด้อเนาะ ทานมีความสุขนอละแม่นทุกทางเงินล้านละแม่นล้นเต็ม
จองสาวนวลได้แต่ห้ามจองแม่ผู้ใหญ่คน
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อนำเด้อ
อ้าว อ๋อครับ สวัสดีนะครับยาฮาเร่แอดยาฮาเร่สตอรี่ จองได้ครับ แม่ผู้ใหญ่คนสูงจองได้แต่ห้ามจองของหลวงนะครับ <laughs> แต่ห้ามจองของหลวง แต่ว่าจองแม่ผู้ใหญ่คนสูงได้ มีจองได้เลยครับ ได้ครับ คุณพี่ใบทูล จองได้เลยครับผมเบิ่งอยู่ระยองเด้อครับ คุณพี่สม สำ สำสำฮิตหรือเปล่าสำอะไรเนาะ กดแล้วค่ะแม่ สาวโดนคงไม่ใช่ของลูก ครับผมแอดที่ยูยูถูกต้องครับไม่ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แอดที่ยูยู
ไม่รู้ได้หรือยังคะ เอฟ ซี
ได้แล้ว
สาวน้อยของผมบ่
ได้แล้วนะคะได้แล้ว
เนอะเนอะ
เสื้อเหลืองใส่ใช่หมอลำต้นอ้อไหม
เออ
ไม่ใช่ได้อันนี้แม่ผู้ใหญ่ผู้สูงไร
ไม่ใช่ค่ะแม่ขั้วสูงนะคะแม่ใหญ่ขั้วสูง
ครับผม
นะคะ
นี่ก็
สวัสดีค่ะพี่โอนสวัสดีค่ะเอฟ
ครับ
ซี ที่น่ารัก
มาแล้ว
สวัสดีแทนพี่
ทุกคน
ค่ะมาแล้ว
ออฟด้วยนะครับ
คุณแม่
เดี๋ยว
ผม
ท้องโตลำสวยซะด้วยโห
หัดลำบ้าง มามามาค่ะพี่รักพี่รักกดให้แล้วค่ะ
คำว่าคุณแม่ท้องโตลำสวยซะด้วยนะ
พี่มาริวันนะ
ก็จะ
สมีแสดงว่า
ถ้าลำสวย
เข้านะครับ
รักแม่แม่น้องเบน
มากค่ะ
มาคุยนะ
นะคะ
อ่าแม่ออฟก็ใช้เล่นนะ
หุ่นหลายติ
ไม่ได้ขึ้นหลายแล้วถ่ายคลิป
คะลำสวยโอ้แม่ออฟลำสวยใช่ค่ะใช่
จบแล้ว
ของหลวงมีเจ้าของนะเด้อ
ค่ะ